พี่หนูอยากกินคลิปนี้อ่ะ
อะไรครับ
เขาเอามันฝรั่งอ่ะพี่มาขูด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 ใส่ลงไปในกระทะ
เออ
แล้วเขาก็เอาแฮมหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆอะค่ะ
ครับครับ
แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็หอมต้นหอมค่ะโรยแล้วก็เอาไข่ใส่
ไข่โรยใส่
ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่งาดำข้างบนโรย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 แล้วก็พลิกกลับด้วยนะพี่
อืม ออกมามันคล้ายๆพิซซ่านะแต่ไม่ใช่หรอกเป็นไข่เจียวนี่แหละไข่เจียวมันฝรั่ง
แต่ใช่ใช่ อยากลองว่ามันเป็นไงอะพี่
ลองชิมลองทำดูเนาะ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกพี่ใส่น้ำมันรอเลยนะ
ค่ะ
เครื่องหนูก็หั่นมาหมดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ใส่น้ำมันนิดหน่อย
ก็จะมีไข่นะคะ
ครับ
ไข่แล้วก็มีแฮม แล้วก็มีต้นหอม
ฮะ
งาดำขาดไม่ได้เลยคือมันฝรั่งขูดนะคะ
มันฝรั่งขูดทาน้ำมันรอละ
ค่ะ ใส่ได้เลยพี่
ใส่ประมาณนี้อ่ะใส่ได้เลย
นี่นะคะ เขาก็เอามันฝรั่งไปใส่แบบนี้เลยค่ะ
ครับ
ใส่ใส่ใส่หมดเลยเนาะ
หมดไปเลยทำมาแล้วอะ
<laughs> แล้วเขาก็ใส่แฮมลงไป
โรยแฮมลงไป
เขาจะใส่อย่างนี้เลยค่ะ
เปิดไฟไว้ที่หนึ่งร้อยองศา
ค่ะ เบาๆนะคะ
เบาๆครับ
ต้นหอม โรยลงไปเลยนะคะ
แล้วก็ใส่ไข่ก่อนเนาะค่อยโรย
แล้วก็ใส่ไข่ลงไป
ค่อยโรยอะไรนะเม็ดงา
ค่ะ ใส่ไข่
ใช่ใช่
ใส่ไข่ลงไปแบบนี้นะคะ
แม่ ก็ท่าเหมือนกันนะ
แบบนี้
ครับ
แล้วเขาก็โรยงาดำเลยค่ะ
ฮะ
ปิดฝาเลยค่ะพี่
ครับผมอบไปเลย
ค่ะ
แม่ นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวดูตอนสุกเนาะตอนกลับตอนสุก
เดี๋ยวไปดูตอนสุก ใช่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องรินวินด้วยนะคะ
ครับ
อืม มันได้อะไรมั้งพี่
ของตอนต้องกลับก่อน
เอาเหรอ
กลับด้านก่อนเพราะงั้นเดี๋ยวทางนี้มันไม่สุกได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวดูกันนะคะ
เธอทำได้ไหม
ได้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 ค่ะ
ทำได้หรือเปล่า
นี่โถ
เออ
เอ้ยแค่นี้
เออสวยนะ เดี๋ยวอบไปสักพักหนึ่งคุณผู้ชม
ค่ะ
สุกแล้วดูครับนี่โอ้ยเหลืองน่าทานมากเลยครับได้ไหม
ค่ะได้ได้
ได้แล้วเนาะ
จะกลับนะคะ กลับ
โอ้
ฟึบ
เราต้องกลับด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเราจะใช้ฝั่งนี้นะคะ
อืม อ๋อ
เป็นหน้าอ่าเราโรยพริกไทยดีกว่า
อืม
นี้นะคะ อุ๊ย
อืมเพิ่งชั่ว
แล้วก็
ซอสหนูโรยให้ศิลปะเลย
ซอส เปิดเลยนะคะ
<laughs> เปิดก็ได้
ค่ะ
อันนี้ได้แล้วของผม
หอมงานะคะ
ครับเชียร์
เจี๊ยบ เหมือนกินมันฝรั่ง
อืมมันกินมันฝรั่งเป็นไฟอ่ะ
ใช่ค่ะ ใส่ไข่ทอดใช่ไหมแล้วไปเคี้ยวโดนกรุบๆของงา อืมก็อร่อยอยู่อะพี่
อืม
คลิปนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ
เนาะ
ลาไปก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ